อ่าสวัสดีครับโร Boat Used Car ครับ นี่มานำเสนอรถประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับจันทร์นี้รถเข้าไม่เยอะนะครับ อ่านะครับ นะครับ เพราะเพราะว่ารถจากไทยอุลิกครับไม่เข้านะครับเขาเช็คยอดนะครับเขาเข้าต้นเดือนนะครับธันวานะฮะใครที่ชอบรถไทยอุลิกรอก่อนนะครับอ่าเริ่มแต่คันแรกครับเบอร์หนึ่งครับผม นี่เป็น ดีแม็กครับเกรด เอ จาก พารากอนนะครับผมหนึ่งต่อเนื่องเลยนะ อ่าครับ ให้ชมตรงนี้เลยนะครับผม อ่า บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดีเซลราคาหนึ่งล้านสามหมื่นนะครับ มีราคามาแล้วนะ ล้านสามหมื่นยังรวมค่าใช้จ่ายนะ บี เอ็ม เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างหน้าให้ให้ดูกันนะฮะ บี เอ็ม นะครับอ่าผมบอกไว้ก่อนต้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 นคลิป เพราะคันนี้สวยจริงครับไม่สี่หมื่นเกรด เอ ด้วยครับ แท้คันนี้ครับ Legender ครับหนึ่งเดียวเลย Fortuner เบอร์สี่เลยครับผม เข้าไปเยอะนะฮะนี่ครับมีน้องฟอร์ดอาร์ติสนิสสันอาวาร่าตัวใหม่ นะครับเป็นมาสด้า นี่นะครับ เป็นฮุนไดเอสฮุนได เอส วัน หรือเป็นโฟล์คคาราเวล ฮอนด้าซีวิกเบอร์สิบเจ็ดนะฮะแล้วเป็นทางด้านของออลติสเบอร์ยี่สิบสาม จากกรุงเทพออโตลิสนะครับผมเกรด A นะครับผมเป็นตัว S Sport ด้วยนะครับวันนี้ขับดีครับเกรด A ด้วยนะ อ่านะครับ ซี อาร์ วี ดีเซลครับนี่ครับเบอร์ยี่สิบแปดครับ ซี วี ดี ดีเซล นะครับผม นะครับ Honda City ครับผมเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผมคันนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ อ่านะครับอุ้ย นะครับ แล้วรถตู้นะครับเรียงตั้งแต่เบอร์ที่ สามสิบเป็นต้นไปเลยนะครับ อ่าตั้งแต่คันยี่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับขอโทษครับ สามสิบเป็นต้นไปเลยนะครับผม รถตู้นะครับตรงนี้เป็นมาจิตี้ครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผม นะครับรวมก็ถึง เกียร์คาร์ดิวาลครับ อ่านะครับผม รถตู้เรียงกันต่อเนื่องเลยนะฮะ นะครับรถตู้นะครับรถตู้ เริ่มโมงเที่ยงตรงนะประมูลเที่ยงตรงครับ นะครับเดี๋ยวประมูลเที่ยงเที่ยงตรงเลยนะครับ แล้วเข้ามาชมรถวันอาทิตย์ได้นะครับติดต่อเฮียช้างนะว่าเข้ามาดูรถนะครับ อ่านะครับ เนี่ยยาวไปนู่นเลยครับผมผมคงไม่เดินไปตรงนู้นนะครับเพราะรถก็มันเหมือนกันนะครับหน้ายาวเครื่อง สองจุดแปด จี แอล นะครับ นะครับ ปาเจโร่ครับวันนี้ครับ สี่คันเรียงต่อเนื่องเลย มาจาก กรุงไทย นะครับผม อ่านะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะไปเดินให้ดูถ่ายรถข้างหน้าครับรถข้างหน้าเขาจดโชว์ให้ให้ลูกค้าที่เข้ามาเติมน้ำมันได้เห็นนะครับว่าที่นี่มีการประมูลรถ นะฮะ หลายคนนะเข้ามาซื้อมาหลายคันแล้วนะครับ อ่าครับ เข้ามาดูซื้อเข้ามาเดินดูนะครับ คนที่เข้ามากินกาแฟอเม เมซอนเซเว่นหรือเข้าห้องน้ำครับเขาจะเขาเขาก็จะเห็นแล้วว่าที่นี่มีขายรถด้วย นะครับหลายหลายคนเข้าดึงเข้ามาดูรถข้างในตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ครับดึงเข้าไปชมรถนะครับติดต่อเฮียช้างครับผม นะครับผม เบอร์โทรผมก็โพสต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้อยู่แล้วนะครับเบอร์โทรเบอร์เดิมเบอร์เดิมครับ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับกระบะนะครับ เดี๋ยวเราผมจะเดินไปถ่ายรถข้างหน้า ให้ดูครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ แต่เบอร์ป้ายราคาอาจจะไม่ได้วางนะฮะ นี่นะครับ อย่างนี้เกียร์ออโต้นะฮะเบอร์แปดสิบสองตู้ทึบตอนเดียวเกียร์ออโต้ครับ ครับผม นี่ครับส่วนข้างหน้าครับมาเจตตี้หนึ่งเดียวของนี้ครับผม มาเจตตี้นะครับ รถสวยนะครับผมมาเจตตี้ นะครับ เกรด บี ซื้อได้ครับผม มาเจตตี้นะฮะคันนี้ แล้วเป็นเกียร์คาร์นิวาลครับราคาเจ็ดแสนปลายๆครับผมคันนี้ตัวท็อปนะเหมือนที่ผมถ่ายให้ชมเมื่อวันก่อนนะครับ นะครับไมล์แสนต้นครับผม ขับดีครับขับดีนะครับขับดีเกียร์คาร์นิวาลนะครับ นี่เป็นแคมรี่ครับของ สองจุดห้า นะครับผม และคันนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่ราคาหนึ่งล้าน สามหมื่นครับ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดีเซลครับ นี่ครับ ในเพียงสี่หมื่นครับสี่หมื่นแท้ครับผม นี่ก็เลยก็อีกคันครับเบนซ์ครับเบนซ์ อี สามห้าศูนย์ครับ แล้วเป็นอัลพาร์ดไฮบริดครับนี่ครับ หรือเป็นคันนี้ครับ อัลพาร์ด เครื่อง วี หก เครื่อง สามพันห้าร้อย นะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็จะมีเขียนด้วยนะ Exclusive นี่ครับผม อ่าครับจากซุมโตโม่นะ นะคันนี้ครับ Civic ตัว อี แอล ครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ครับ Civic มา คอทอเลขสวยด้วยนะสามเจ็ด สีน้ำเงินคันเดียวเลยหนึ่งเดียวเลยครับ นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว อี แอล และคันนี้ครับ Swift ลังเมไม่หลักหมื่นครับเกรด B ซื้อได้สองแสนปลายๆ นะครับผม ด้านขวาครับ New X นะครับผม New X เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เกรด A ครับ อ่านะครับ นี่ผมบอกราคาด้วยนะ ถ้าใครสนใจอยากรู้ราคาคันอื่น เข้าเว็บไซต์ไปดูได้ครับที่ผมโพสต์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม ผมคงบอกราคารถทุกคันก็ไม่ได้ทุกมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับเพราะรถเรามีเยอะนะครับผมหลายคนบอกว่าขอบอกขอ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 ราคาด้วยมันมัน มันเยอะครับผมถ้าบอกไปก็มันก็คลิปมันก็ยาวยาวใช่ไหมครับ อ่าครับผม นี่ครับเบอร์สิบครับเบอร์สิบ บีเอ็มคันนี้เบอร์สิบครับผมเบอร์สิบมี นี่เบอร์สิบนะครับผม เบอร์สิบนะ อ่านะครับ อ่า <coughs> เกียร์เบอร์สามหนึ่งนะอ่าเมื่อกี้ถ่ายให้ดูครับไอ้มีเบอร์ละเบอร์สามหนึ่ง อ๋อโอเคนะครับวันนี้ผม Boat Used Car มานำเสนอเพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไม่มีความสุขนะครับผมขอบคุณครับ